สุผู้สุคนนะครับ พบกับผมคือเก่านะครับ แต่คลิปนี้ผมสิมาสอนพี่น้องชาวรถไถ ในการใช้แอปวัดขนาดพื้นที่นานะครับ ว่าแอปในมือถือนี่เขาวัดกันจั่งใด เขาใช้กันจั่งใดนะครับ และก่อนพี่น้องจะไปรับชมคลิปในการสอนใช้แอปวัดพื้นที่นา กะอย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ อยู่กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะสร้างกำลังแรงใจผมสร้างคลิปใหม่ๆ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ปะกะมาเบิ่งกันเลยนะครับ เนี่ยนะครับ สิเป็นรูปหน้าลิงแบบนี้นะครับ แอปที่ผมใช้วัดนะครับ เป็นรูปหน้าลิงตรงนี้ เดี๋ยวผมจะวงกลมไว้นะครับ บอกว่าแอปนี้นะครับ ไปโหลดอยู่ใน Play Store นะครับ คำว่า Play Store นี่ก็คือแอปโทรศัพท์มือถือที่ใช้โหลดแอปมือถือต่างๆนะครับ ให้เขาเข้าไปโหลดนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ตัวภาษาอังกฤษคำว่าลิงนะครับ LING นะครับ เป็นรูปหน้าลิงตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไป พอเขาโหลดมาแล้ว ลงเครื่องเขาแล้ว เขาก็กดเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ส่วนหลักการใช้นะครับ ให้พี่น้องย่อขนาดเข้าไปนะครับ มองหาหน้างานหรือนาที่เราสิต้องการที่วัดพื้นที่นะครับ เดี๋ยวผมหาพื้นที่ง่ายๆ ให้พี่น้องได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับ ในการวัดนี่นะครับ ผมก็สิเลือกเอาตรงนี้นะครับ จุดหนึ่ง ผมก็สิเอาวงกลมที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับ มาจุดไว้มุมงานนาตรงนี้นะครับ จุดแรกก็คือไปตั้งเป้าหมายเฮาให้มันตรงจุดที่เฮาต้องการคือมุมงานนานะครับ แล้วมากดเลขบวก ตัวบวกอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ สิเป็นสีส้มๆ ตรงนี้เฮากดหนึ่งเทื่อ หนึ่งครั้งปึ๊บเข้าไป มันจะขึ้นมาแบบนี้ แล้วเฮาก็ลากไปเลยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นะครับ มาสุดมุมนี้นะครับ เฮากดอีกเทื่อหนึ่ง ปึ๊บ แล้วเฮาก็ลากมาใส่มุมทางนี้มาครับ ปึ๊บ แล้วเฮาก็สุดมุมทางนี้ เฮาก็กดอีกเทื่อหนึ่ง ปึ๊บ มันก็สิขึ้นมาจั่งซี้ เฮาก็ลากมานะครับ ลากมาให้มันตรงสุดมุมด้านนี้ แล้วเฮากดเลขบวก ตัวบวกนี่ อีกเทื่อนึงปึ๊บนะครับ เราก็ลากไปใส่จุดแรกที่เราตั้งมานะครับ เรากดอีกเทื่อนึงปึ๊บ มันก็จะขึ้นอยู่ข้างบนให้เราเลยนะครับ คืองานนางานนี้ หรือนาท่งนี้ก็ขึ้น 4 ไร่ 89 ตารางวานะครับ ส่วนการลบ ถ้าเราสิไปวัดอีกท่งหนึ่ง เราก็มากดลูกศรอยู่ด้านซ้ายมือ ด้านล่างอยู่ข้างเลขบวกด้านซ้ายนะครับ ลบนะครับ มันสิลบจั่งซี้นะครับ นี่ก็คือเป็นจั่งซี้นะครับ ส่วนการวัดขนาดพื้นที่งานนาสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ ผมสิมาสอนนะครับ ถ้าเป็นนาหลายๆเหลี่ยมสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ก็เราก็ไปตั้งมุมคือเก่านะครับ ตั้งมุมใดมุมหนึ่งในงานนาที่เราจะวัดนะครับ หรือพื้นที่ที่เราสิวัดงานนานะครับ ก็กดเลขบวกปึ๊บนะครับ ถ้ามันเป็นมุมจั่งซี้ เราก็มากดจุดตรงนี้นะครับ แล้วก็กดเลขบวกปึ๊บ แล้วก็โยงไปจั่งซี้ก็ได้นะครับ แล้วกดเลขบวกปึ๊บ แล้วก็โยงมาจั่งซี้ ไปตามพื้นที่นาที่เราจะวัดนะครับ แล้วก็กดเลขบวกปึ๊บ แล้วก็โยงไปจั่งซี้ แล้วกดเลขบวกปึ๊บ แล้วก็มาใส่โยงใส่มุมนี้ ตามพื้นที่นาเลยนะครับ แล้วก็โยง แล้วก็กดเลขบวกปึ๊บนะครับ แล้วก็โยงมาใส่จุดแรกนะครับ มันก็จะขึ้นมาข้างบนคือเก่านะครับ 1 ไร่ 2 งาน 52 ตารางวานะครับ ใช้ง่ายๆนะครับ สำหรับพี่น้องมือใหม่ที่ขับรถไถ ที่ยังบ่เข้าใจการใช้แอปนะครับ คิดว่าพี่น้องชาวรถไถทุกท่านก็ต้องเกือบได้ใช้ทุกคนนะครับ เพราะบางงานนาหรือบางนาบางท่งที่เราสงสัยว่า เออ งานนี้มันคือใหญ่แท้ มันคือหลายแท้ อันไถปานใดก็คือนาแล้วแท้ เราก็ได้ไปวัดเบิ่งนะครับ เราก็ได้รู้จักว่านาท่งนั้นจักไร่นะครับ เพื่อใช้ในการวัดงานนาเราไถเพิ่นได้จักไร่ คือรับจ้างเขานะครับ แม้กระทั่งเราต้องการที่จะวัดพื้นที่ที่เราอยากรู้ก็วัดได้นะครับ ใช้แอปตรงที่ผมสอนไว้ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็บ่มีอิหยังหลายนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็นำไปใช้เบิ่ง หรือโหลดแอปมาใช้เบิ่งนะครับ ผมก็ได้มาแนะนำการใช้แอปนะครับ ตรงนี้ให้พี่น้องได้เข้าใจกันนะครับ สำหรับ FC ชาวรถไถของผมทุกท่าน และก็ FC ที่ติดตามในช่องของผมอยู่นะครับ ก็ฝากขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ได้ติดตามในช่องของผมอยู่นะครับ คลิปนี้ผมก็ฝากพี่น้องเพียงเท่านี้ และอีกอย่างก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องของผมนะครับ อยู่ด้านล่างของคลิปนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะสร้างกำลังแรงใจให้ผมได้สร้างคลิปใหม่ๆของภาคอีสาน ในการเฮ็ดไร่เฮ็ดนา หรือการกินการเที่ยว ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ขอบคุณครับ